สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ที่ไหนมีฝนตกบ้างแล้วคะ เขียนเข้ามาเล่าให้นุ้ยฟังด้วยนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้ลมหนาวจากจีนก็ยังปกคลุมภาคอีสานค่ะ ทำให้มีอากาศเย็นลงในภาคอีสานก็มีฝนฟ้าคะนองประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เน้นทางภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำเอาความชื้นเข้ามาค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคใต้มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ และฝนชุดนี้นะคะก็จะมีถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม และชุดต่อไปค่ะ วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เมษายน รอตั้งรับค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขณะที่ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือและภาคกลางค่ะ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง มาเช็คพื้นที่ที่มีฝนในวันนี้นะคะ ทางภาคเหนือในวันนี้นะคะ มีอากาศร้อนจัดบางแห่ง และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน เตือนนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดค่ะ เนื่องจากความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส อากาศจะร้อนจัดในบางพื้นที่ ในภาคเหนือและภาคกลางค่ะ ขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ ข้อมูลพยากรณ์อากาศมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย